กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมดนตรีสากลเยาวชนจัดการแสดงคอนเสิร์ตกัลยาณิวัฒนาคารวาลัยครั้งที่ห้าของวงดุริยางค์เยาวชนไทยในพระอุปถัมภ์ซึ่งเป็นการแสดงประจำปีเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ด้วยทรงมีพระเมตตารับวงดุริยางค์เยาวชนไทยไว้ในพระอุปถัมภ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และการจัดงานนี้ยังเป็นการสนับสนุนให้เยาวชนไทยได้แสดงความสามารถด้านดนตรีสากล โดยครั้งนี้วงดุริยางค์เยาวชนไทยในพระอุปถัมภ์ได้นำบทเพลงดังที่ประพันธ์โดยศิลปินชื่อก้องโลก มาบรรเลงให้คอดนตรีได้เต็มอิ่มกับความไพเราะของดนตรีคลาสสิกมากมายหลายบทเพลง อาทิผลงานเพลงของจูเซปเป้ แวร์ดี โยฮันเนส บราม จิอาซิโน รอสซินี รวมถึงบทประพันธ์เพลงชิ้นเอกของโมซาร์ทกับซิมโฟนีหมายเลขที่ สี่สิบ ที่คอดนตรีคลาสสิกรู้จักกันดีค่ะ นอกจากนี้ยังมีบทเพลงไทยแสงหนึ่งคือรุ้งงามที่ประพันธ์โดยบอยโกสิยพงษ์มาบรรเลงปิดท้ายการแสดงคอนเสิร์ตให้ได้ชมกันด้วยค่ะ สำหรับวงดุริยางค์เยาวชนไทยในพระอุปถัมภ์ปัจจุบันได้ก่อตั้งมาครบ ยี่สิบหก ปี และได้ผลิตนักดนตรีที่มีคุณภาพและนักดนตรีมืออาชีพโลดแล่นในวงการดนตรีสากลทั้งในและต่างประเทศมาแล้วมากมายค่ะ
โอ๊ย เดินดูทางมั่งไม่ได้ดูแต่หญิง
ขอโทษครับพี่
กล้าเรียกพี่ดูหนังหน้าบ้าง
บรรยากาศรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์รักโรแมนติกชอบกด like ใช่กด love มีบรรดาแฟนคลับของทั้งมอสปฏิภาณคุณพ่อยังหนุ่มที่หวนกลับมาแสดงภาพยนตร์ในรอบ สิบห้า ปี และแฟนๆของออมสุชามาให้กำลังใจและร่วมชมภาพยนตร์กันอย่างคึกคักค่ะพร้อมกันนี้สาวออมยังได้ขับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์โชว์เสียงใสๆให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ
อย่าเปลืองเวลากับคนลืมช้า ไม่เพราะมีใครเข้ามาเพราะว่าความรักครั้งก่อน อยากจะ อนวอน แรกนะคะ
นอกจากมอสและออมยังมีเหล่านักแสดงนำและนักแสดงรับเชิญที่มาร่วมสร้างสีสันในภาพยนตร์เรื่องนี้แท็กทีมมารับประกันความสนุกกันแน่นเวทีค่ะไม่ว่าจะเป็นนักร้องมาเซอร์อัดอังกูล ปอมแปมนิติ ก๊อตจิทัชกร สองพิธีกรสุดฮาจากรายการเทยเที่ยวไทย และแอนนาชวนชื่นที่ขนมุกฮามาทำให้บรรยากาศสนุกสนานคึกครื้นแต่ไปด้วยเสียงหัวเราะจากผู้ชมค่ะ มอสและออมบอกว่าภาพยนตร์ชอบกด like ใช่กด love นั้นมีหลากหลายรสชาติ ทั้ง comedy สนุกสนาน ดราม่าและเรื่องราวความรักโรแมนติกที่จะทำให้ทุกคนซาบซึ้ง พร้อมเผยว่ามีฉากหวานๆระหว่างมอสกับออม ที่ทำให้ออมเขินสุดๆ แต่ฉากนี้จะหวานขนาดไหนต้องไปติดตามกันเอาเองในภาพยนตร์ค่ะ
ฉาก love scene อะไรเงี้ยมันต้อง
เออ
ต้องจูบกันนะครับ
อ่า
แต่จริง ๆ ออมจะอยู่ที่ราวนมผมนะครับ
ว้าย
ผมก็จะ
โดยปกติแค่แค่ก้มก็พอนี่ต้องคุกเข่าอ่ะ
มันก็จะลำลำบาก
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะในหนังหนูก็เนียนได้นะ
ไม่แต่เขาพี่ก็ขำอะมันฉากโรแมนติกนั่นน่ะ
ตอนตอนแรกๆช่วงนั้นน่ะเหมือนแบบว่าเหมือนเจอพี่มอสเป็นฉากแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบ
มีครับ
ยังเขินๆอยู่ถ้าถ่ายตอนนี้คงไม่เขินมาก <laughs> สอนน้อง
ก็ คือคือไม่ตอนแรกนี่ไม่มีใช่ไหม
ตอนแรกไม่มี love scene
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วก็พี่เขาก็บอกว่าเพิ่มนิดนึง ผมก็เออก็ดีนะ มันก็เป็นฉากอะไรอย่างเงี้ยดีเหมือนกัน
อ่า
นะครับ มันก็มันก็ดีจะได้แบบจะได้ดูรักกันมากขึ้น นะครับ
ตามเรื่องตามราวอ่ะ
ครับ ก็เลยเออ
ทำไมคุณสำเภาถึงอยากแต่งงานกับมีนล่ะคะ
ระหว่างคนที่ชอบกับคนที่ใช่ สุดท้ายสาวสวยจะตัดสินใจเลือกใครติดตามได้ในภาพยนตร์ชอบกดไลค์ใช่กด love เข้าฉายพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์
แล้วทำไมไม่ใช่คนบนฟ้า อย่างที่คุณสำเภาคิดล่ะคะ
สิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ